รหัส D1 ค่ะบ๊วย อร่อย50 เม็ดค่ะแม่50 เม็ด65 บาทและส่งฟรีบ๊วยนะคะแม่อร่อยมาก กินได้เรื่อยๆเลย รหัส D1 ค่ะ65 บาทส่งฟรี50 เม็ด D ภาษาไทยค่ะ D ดอเด็กสระอี D1 อร่อยมาก เข้าใจยังไม่ใช่พิมพ์มา D1 เท่ากับ100มันจะดูดไปทั้งหมด150 ชุดเลย ชุดหนึ่งมี50 เม็ดนะคะอันนี้หนูอธิบายใหม่50 เม็ดบ๊วยนะ50 เม็ด50 เม็ด65 บาทจัดส่งฟรีบ๊วยนะคะรหัส D1 ภาษาไทยดอเด็กสระอี เท่ากับเลข1นะคะ D1 พิมพ์มาแค่1ชุด ลูกค้าจะได้บ๊วยไปทั้งหมด50 เม็ดเข้าใจตรงนี้นะคะ เพราะว่า1หนูจัดเป็นชุดไว้แล้วคือชุดละ50 เม็ดโอ้แม่พิมพ์มาถ้าแม่พิมพ์มา101เนี่ยระบบมันคิดตังค์ให้แม่ไปเลยนะ 5,000 ได้มั้ง แม่เข้าใจตรงนี้นะจ๊ะ D1 D1 บ๊วย50 เม็ด65 บาท และส่งให้ฟรีถ้าไปซื้อร้านอื่นแม่อาจจะได้ราคาเม็ดละบาทนิดๆแต่บวกค่าส่งเวอร์แต่หนูให้50 เม็ดนะคะ50 เม็ดนะคะบ๊วย50 เม็ดหนูให้65 บาท และส่งให้ฟรีรหัส D1 นะคะคือ50 เม็ดแล้ว เข้าใจตรงกันนะคะแม่อร่อย เม็ดใหญ่เม็ดโตมากดูเม็ดเบลโลเลย เอา2ชุดก็พิมพ์ D1 เท่ากับ2ง่ายๆเลยค่ะแม่ ดูสิ ถูกมาก50 เม็ด65 บาทเฉลี่ยแล้วนะ พูดตรงๆเหมือนเม็ดละบาทแล้วค่าส่งเพิ่มอีกแค่15 บาทจริงๆมันแพงกว่านั้นอยู่แล้วค่าส่งอะนะคะแม่ ไม่มีค่ะ ฝากด่าด้วยนะคะอีพวกเพจปลอมเนี่ย โอนด้วยนะแม่นะอ่ะต่อไปค่ะ อุ้ยมิจฉาชีพเข้ามาเอฟมา10โลยอ่ะ โอนด้วยนะเนี่ย ขออนุญาตยกเลิกออเดอร์บางคนนะคะว่าพิมพ์มาหนูคิดว่าน่าจะพิมพ์มาแกล้ง แต่พิมพ์แกล้งหรือว่าพิมพ์ผิดเนาะ มันง่ายมากเลยบ๊วย50เม็ดแบบคะรส50เม็ด65 บาทและส่งฟรีรหัส D1 ถ้าพิมพ์ D1 มานะคะลูกค้าจะได้บ๊วย50เม็ดในราคา65 บาท นะคะ D1 ได้แน่ๆ50 เม็ดในราคา65 บาทและส่งฟรีใครรับ2เท่ากับ2โอเคนะคะแม่โอ้โหบางคนพิมพ์มาแบบ D1 เท่ากับ100 B1 เท่ากับ2 20เนี่ยหนูว่ามันไม่ใช่อ่ะค่ะ เนาะอย่าพิมพ์เล่นอย่าพิมพ์เล่นไม่เอาไม่เอา เอาสบู่นะแม่นะ สบู่ฟองมนตรา หนูให้ในราคา50 บาท และส่งฟรีใครจะเอาเอฟเลยมีแค่100 ก้อนสอเสือ9ค่ะรู้เรื่องธูปอะแม่ธูปจุดเลขอะค่ะธูปพ่อแก่นะของหนูสายหนูจะเป็นธูปพ่อแก่ นะคะเป็นธูปพ่อแก่ นะคะด้านหน้าจะเป็นเศียรพ่อแก่จุดออกมาเลขมี3หลักคือ3ตัวนะคะเอาไปจุดขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ตัวเองนับถืออยู่ที่บ้านได้นะคะธูป8แท่ง ปกติ8แท่งเนี่ยคือ99 บาทนะวันนี้หนูให้เลย29 บาท25 บาทและส่งฟรีทอทหาร9จบนะ ไม่ make sense ไม่ดราม่า25 บาทแม่ไหนราคาส่งหนูอ่ะ เหมือนหนูแจกให้ฟรีก็แล้วกันนะ25 บาท ธูป8แท่ง25 บาทและส่งฟรีรหัสทอทหาร9จบนะ จบนะจ๊ะ25 บาทนะ